รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลผมบินบรรลือฤทธิ์ครับ
ผมเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ครับ
คุณผู้ชมครับเคสวันนี้เนี่ยเพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆเลย นะครับจาก ผู้นำครอบครัวผู้ที่ดูแลครอบครัวต้องกลายมาเป็นผู้ติดเตียง
วันนี้เราจึงเดินทางมาที่จังหวัดสิงห์บุรีครับเพื่อมาตามหาเขาและมาช่วยครอบครัวของเขาครับ
คุณผู้ชมครับกำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญหากคุณผู้ชมไม่ทราบว่าจะเริ่มต้นอย่างไรนั้นส่งผ่านแรงใจของพวกเขาไปพร้อมกับเราครับ
ผมไม่รู้ว่าทำไมมันเกิดขึ้นกับผม และครอบครัวผมจะอยู่ยังไง
คำตัดพ้อของคุณเสริมศักดิ์ต่อโชคชะตาของตนเอง ซึ่งเดิมทีเขาเป็นหัวหน้าครอบครัว ทำงานที่อู่ซ่อมรถ หาเงินเลี้ยงดูภรรยาและลูกถึงสามคน และยังแบ่งเวลาเป็นอาสาสมัครช่วยเหลือสังคมมานานกว่า ยี่สิบ ปี โดยที่ไม่คาดคิดเลยว่า ในวันหนึ่งที่เขาออกไปปฏิบัติหน้าที่อุบัติเหตุจะเกิดขึ้นกับเขาเอง
ย้อนไปเมื่อวันที่ สิบแปด มกรา ในขณะที่ผมช่วยชาวบ้านจับหมูป่า ได้เกิดอุบัติเหตุประตูลอยทับร่างผม จนทำให้ผม กระดูกซี่โครงหัก สันหลังหัก ทำให้ขาทั้งสองข้างผม ไม่สามารถใช้การได้
รู้สึก ตกใจค่ะ ตอนแรกตกใจ แล้วก็ ไม่คิดว่า เหตุการณ์เนี้ยค่ะ จะเกิดขึ้นกับครอบครัวเรา แล้วก็ไม่รู้ว่าต่อไปเราจะต้องดำเนินการชีวิตอย่างไร เพราะว่า แต่ก่อนนี้สามีก็คือเป็นหัวหลัก เป็นหัวเรือใหญ่ในการดูแลครอบครัว
เมื่อหัวหน้าครอบครัวทำงานไม่ได้ทำให้ครอบครัวต้องลำบาก
ผมสงสารภรรยามากที่ต้องคอยดูแลผม และลูกผมก็ห่วงมากที่สุด ยังไม่รู้ว่าต่อไปนี้จะทำยังไง จะส่งลูกเรียนได้ถึงแค่ไหน
ก่อนที่ความหวังของครอบครัวจะหมดไป ช่วงหน้าเราจะเดินทางลงพื้นที่เพื่อไปช่วยเหลือให้กำลังใจกับพวกเขากันครับ เรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนี้ เหมือนฟ้าผ่าลงมากลางใจของครอบครัว เมื่อคุณเสริมศักดิ์ที่เป็นหัวหน้าครอบครัว ประสบอุบัติเหตุเดินไม่ได้ทำงานไม่ได้อีกต่อไป ทำให้ครอบครัวของเขาตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก วันนี้รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล จึงเดินทางลงพื้นที่ตัวเมืองสิงห์บุรี เพื่อมาเยี่ยมและให้กำลังใจครอบครัวของคุณเสริมศักดิ์
ด้านไหนวะ
น่าจะอยู่ข้างในแหละ เสริมศักดิ์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ้านคุณ บ้านคุณเสริมศักดิ์อยู่ไหนครับ ฮะ อ๋อหลังนู้นหลังนู้นหลังนู้น
หลังไหนนะ นู่นเหรอ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ อืม
ฮะ
อ้น
อ้าวอ้น
ใช่ผมเอง
เป็นไรอ่ะ
ก็อุบัติเหตุประตูครับทับตอนออกเหตุ
โอ้ นี่เขาขี่มอทรงมอไซค์ช่วยเหลือเป็นไอ้นี่
ครับ
เหรอ
อาสาร่วมกันตัญญูเมื่อก่อนนี้แล้วเขาก็มาอยู่สิงห์บุรี
อืมอันนี้ท่านทีมงานไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
ใช่
เออ
แม้แต่พิธีกรเองยังแทบไม่เชื่อ และตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณเสริมศักดิ์ บุคคลต้นเรื่องที่ทำงานจิตอาสาช่วยเหลือคนอื่นมาค่อนชีวิต เดี๋ยวเราไปย้อนฟังเรื่องราวที่เกิดขึ้นและหาทางช่วยเหลือครอบครัวเขากันครับ
ถามนิดนึง มันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเราวันนั้น เหตุการณ์มันเกิดเพราะอะไร
มันเกิดจาก
อุบัติเหตุ
จากความผิดพลาดของ ที่เรารีบรีบทำงาน
นี่ทำงานหมายถึงว่าพี่ประชาชน
ใช่ครับ
ให้เราไปช่วยเหลือในการ
อ่าการหมูป่าที่จะ
หมูป่ามันหลุดมา
ใช่ครับ มันกำลังจะวิ่งเข้าห้างชายแสงและกำลังจะเข้าใต้ถุนห้างที่ว่ามันมีชั้นใต้ดินนะครับ
จะเข้า อ่า
เขาก็เลยรีบปิดประตูกัน
ดึงประตูมาปิด
ใช่แล้วประตูหลุดราง
ล้อมล้อมมาเราอยู่ตรงนั้นพอดี
ใช่ ใช่ครับ
ทับเลย ทับช่วงไหนมาตั้งแต่
ทับครับ อ่าทับ ข้างครับ
ข้าง
ครับ
เรานอนราบไปกับพื้นเลยแล้วมันทับอยู่เงี้ยเหรอ
ใช่ครับ
ตอนแรกเลยอะค่ะที่ที่มีคนไปตามอะ
อืม
ก็คือ ไม่คิดว่าเป็นเยอะยังคิดว่าไม่น่าจะใช่ประตูเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
จนหมอเรียกเข้าไปข้างในห้องฉุกเฉินนะคะแล้วก็คือเห็นเขาแบบ ก็คือไม่รู้สึกตัวแล้ว แจ้งว่ามีซี่โครงหักทั้งหมด
หมดเลยเหรอ
ใช่ค่ะเหลือซีกเดียวที่ไม่หักแล้วก็มีเลือดออกในปอดปอดฉีก
ใช่ครับแถบซ้าย กระดูกที่ปอด
แล้วก็กระดูกสันหลังเขาอะค่ะผิดรูป
อืม
แล้วก็ไปโดนเส้นประสาททำให้เส้นประสาทได้รับความเสียหาย
อืม
ก็คุณหมอก็ผ่าตัดใส่เหล็กดามหลังให้แล้วก็ไปซ่อมเส้นประสาทตอนนี้ก็เราก็ต้องรอว่าเส้นประสาทเขาจะกลับมาได้แค่ไหนแต่ตอนนี้คือข้างล่างเขาอะค่ะก็คือไม่รู้สึกตัวควบคุมระบบขับถ่ายไม่ได้ระบบฉี่ไม่ได้ก็คือต้องใส่สายยางแล้วก็ใส่แพมเพิร์สตลอดเวลา
แล้วหมอบอกไหมว่าเขาจะมีโอกาสกลับมาเหมือนเดิม
หมอเขาก็ เขาก็เหมือนห้าสิบห้าสิบมันก็อยู่ที่ว่า เส้นประสาทตอนนี้ค่ะจะฟื้นได้แค่ไหน
แล้วนอกจากเป็นอาสาสมัครแล้วอาชีพของน้องอ้นหลักๆนี่คืออะไรที่หาเงินมาเลี้ยงครอบครัวเนี่ย
ก็อยู่กับอู่ซ่อมรถครับ
อู่ซ่อมรถ
ใช่
เป็นลูกมืออะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ
ทุกวันนี้เราเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยคราวนี้ยังไงเนี่ยจะดูแลลูกอย่างลูกต้องถ่ายสามคน
เออ
ค่ะอ่าสิบขวบ
ใช่ครับ
สิบ
ค่ะแล้วก็สิบแปด
แล้วก็สิบแปด
แล้วก็สี่ขวบคนเล็ก อยู่ในวัยกำลังเรียน
โหแล้ว เรียนด้วยกำลังเลยแล้วทำไงตอนนี้รายได้เรามาจากไหนแล้วตอนนี้
ก็เหมือนน็อกไปเลยครับก็ทางอู่เขาก็ช่วยเบื้องต้น พันสองพัน
ไม่ค่ะ
ให้ได้เป็นเดือน
ต่อเดือน
อันทีนี้น้องทำอะไร
หนูเป็นลูกจ้างอยู่ในตลาดค่ะเป็นร้านพวกขายอุปกรณ์เสริมสวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ยังพอมีรายได้อยู่บ้าง
ก็ยังพอมีรายได้แต่ว่า ทุกแตะก่อนก่อนเขาป่วยอ่ะหนูมีรายได้เต็มเต็มก็คือทำได้เป็นรายเดือนแต่พอเขามาป่วยเริ่มเริ่มเริ่มเขาเป็นเลยอ่ะก็คือหนูก็ทำงานได้ไม่เต็มที่
อ่า ต้องมาดูแล
ใช่ค่ะก็จะได้แบบ
ถูกต้องไหม
ครึ่งวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่เราปรึกษาลูกๆกันไหมว่าเราจะทำยังไงอนาคตจะวางให้ลูกๆยังไงกัน
ก็ก็มีบ้างค่ะอย่างคนโตก็ตอนนี้เขาอยู่ในช่วงฝึกงาน ก็เขาคือเขาก็อยากยังอยากเรียนต่อก็แนะนำว่า
อ๋อต้องฝึกงาน
เรียนต่อได้แต่ถ้ามันไม่ไหวจริงๆก็
เหมือนต้องให้ทำงานไปด้วยและเรียนไปด้วยนะครับ
ถ้าแบบ
อืม
ต้องให้เปลี่ยน
จากครอบครัวที่มีความสุขคนนี้หาสตังค์นี่เราก็หาสตังค์ลูกก็มีหน้าที่เรียนหนังสืออยู่มาวันหนึ่งเสาหลักล้มลงไปปึ้ง เคว้งกันหมดเลย
ใช่ ก็ตอนแรกก็ท้อเหนื่อย ก็เครียดเลยอะ ว่าแล้วลูก เราต้องแบบเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ภาระทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย อย่างแต่ก่อนถ้าเราแบบอยู่กันสองคนก็คือเรายังพอแบบทางนี้จุนเจือทางนี้ช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอแบบพอล้มคนนึงปุ๊บเหมือนทุกอย่างมันอยู่ที่เราคนเดียวค่ะแล้วก็ ต้องทำงานด้วยแล้วก็ต้องกลับมาดูแลเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีมันก็เหนื่อย
ยังหวังอยากจะไปทำงานจิตจิตอาสาต่อไหมถ้าหายแล้วจะไปทำต่อไหม
ทำต่อครับ
ไม่กลัวแล้วนะ
ไม่กลัว
ไม่กลัวแล้วได้ทุนมาสักก้อนจะไปทำอะไร จะไปทำอะไร
ก็ยังยังอยากจะหาอะไรลงทุนช่วงอยู่ว่างๆอยู่แต่ก็ยังยังนึกอยู่ครับ
อ้าวแล้วได้ลงทุนให้ใครทำให้ภรรยาทำ
ก็น่าจะ
แล้วเราถนัดทำอะไรมั่งอ่ะ
ภรรยา
หนูถ้าถามหนูก็น่าจะเป็นพวกขายของเพราะว่าหนูอยู่แบบร้านขายของมาตลอด
อ๋อขายของจะถนัดแต่บริเวณแถวนี้มันยังเงียบนะ
ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่ถ้ามาเปิดแบบเป็นพวกแบบร้านค้าขายอะไรข้างหน้าบ้านอะไรเงี้ยก็ยังพอได้อะไรเงี้ยค่ะเป็นทุนให้ลูกเรียนให้สูงที่สุด
ก็ได้ลงทุนไป ครับนะ
เพราะว่าหนูอะ ถ้าถามความรู้สึกตอนนี้ห่วงอะไรก็คือห่วงลูกๆที่สุดค่ะ
เพราะผู้หญิงทั้งสามคนด้วย
ก็ ใช่ค่ะอยากให้เขาเรียนแบบสูงๆ
คุณผู้ชมครับวันนี้ทางรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเราจะมอบทุนทรัพย์ให้กับคุณเสริมศักดิ์ หนึ่งหมื่น บาทไว้เป็นกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตต่อไปครับ อ่า ครับผม
อืม พร้อมด้วยถุงยางชีพหนึ่งถุงนะครับเอาไว้บรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นนะ
คุณผู้ชมครับ อุบัติเหตุเนี่ยมันเกิดขึ้นได้กับทุกๆคนนะครับ แต่เมื่อเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเราต้องอยู่ให้มันให้ได้ เราต้องผ่านไปให้ได้แต่ครอบครัวของคุณเสริมศักดิ์เนี่ยเป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะครับแล้วลูกๆภรรยาก็ ดูแลและเป็นกำลังใจให้คุณเสริมศักดิ์
การให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นพลังจะเป็นกำลังใจให้คุณเสริมศักดิ์เนี่ยหายวันหายคืน ด้วยพลังรักจากลูกแล้วก็ภรรยาครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเวลาหมดลงแล้วนะครับไว้พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมขอขอบคุณรายการ โฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ที่ได้เข้ามาเยี่ยมผมทำให้ผมมีกำลังใจในการต่อสู้ต่อไปด้วยครับ
เพราะเราเชื่อว่าการให้ที่ยิ่งใหญ่คือการให้โอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้คนร่วมสร้างสังคมแห่งการให้ที่ยั่งยืนไปกับพวกเรารายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
Amarin Tiwi.